ต่อจากเมื่อคืนนะคะเพื่อนๆที่เต่าของดาหายค่ะอาหมวยหายไปหนึ่งหนึ่งหมวยค่ะเพื่อนๆเราจะต้องมาตามหามาทำความสะอาดบริเวณริมรั้วเอ่อรอบๆบ้านก่อนค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะเจอไหมนะคะ <sighs> ไม่น่าเชื่อว่าจะออกมาได้แล้วงงมากเพื่อนๆรั้วล้อมอย่างดีออกมาได้ยังไงงงมากมากเดี๋ยวคอยดูนะคะเพื่อนๆว่าดาจะเจอไหมวันนี้นะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆรั้วบริเวณหลังบ้านนะคะ ดาก็ทำความสะอาด ก็ยังไม่เห็นเลยนะคะเพื่อนๆที่แรกดาคิดว่าบริเวณหญ้าเลื้อยเนี่ยเพื่อนๆมันจะมาซุกซ่อนตัวใช่ไหมคะเพื่อนๆดายังไม่เห็นเลยนะคะตอนเนี้ย เราต้องดูกันต่อไปนะคะ ด้านนี้ก็ไม่มีนะคะเพื่อนๆด้านนี้ก็ไม่มี ดาหาทุกซอกทุกมุมเลยของบ้านเพื่อนๆ โหไม่รู้จะทำยังไงสงสัยต้องเอา อะไรมาเป็นปูนมากั้นทางแล้วล่ะค่ะ เนี่ย เดี๋ยวไปหาตรงต้นสนต่อนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ดาก็เอาไม้ไผ่ที่ตัวเองปลูกเองนะคะเพื่อนๆอันนี้คือดาปลูกเองนะคะ แล้วดาเก็บมาไว้ทำไอ้รั้วมันรั้วสำหรับไม้เลื้อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดาไปดูตรงนี้ก่อนนะคะที่ดารื้อมาเมื่อกี้ว่าอันนี้ก็เป็นรั้วเก่าค่ะเพื่อนๆที่รื้อออกมาแล้วไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน ก็รอให้มันยุ่ยสักนิดนึงแล้วก็จะหักหักหักนะคะเพื่อนๆไม่น่าจะมานะเพื่อนๆบริเวณนี้รกมากเลยค่ะเพื่อนๆรกมากเลยวันนี้ดาไม่มีขากล้องนะขากล้องลืมอยู่ที่ร้านค่ะเพื่อนๆสั่นนิดนึงนะคะ โอ้ไม่น่าจะมานะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมไม่น่าจะมานะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆว่ามุมนี้จะมีไหมเอ่ย โหรกมากเลยเพื่อนๆรกมากเลย โอ้ โอ้ใครเอ่ย โอ้โหเธอ เข้ามาลึกถึงขนาดนี้เชียวเหรอเอาหมวย เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ลึกมากเลยนะคะเพื่อนๆลึกไม่พอค่ะ โหนี่แสดงว่าคุณ คุณชอบอะไรที่แบบเป็นใบไม้ปกคลุมใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้มาเลยหมวย เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ มานี่มา โอ้โห เธอชอบแบบนี้ก็ไม่บอกเดี๋ยวมามิจัดให้ มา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 ซะดีๆหากันทั้งคืน เนี่ยเพื่อนๆ ตัวร้าย เอาหมวยใหญ่แน่นอนอ่ะเพื่อนๆตัวร้ายมากเลยเนี่ย ร้ายมากนะเธอไป เป็นไงล่ะฮะอาหมวย แหมมาหลบทั้งคืน เราก็หากันทั้งคืน จะเอายังไงกันแน่เนี่ยฮะ จะเอาแบบสกปรกหรือสะอาดที่อยู่เธออะ อยากสกปรกใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ ตกใจสิ เราไปอยู่ในภูมิสุมร่มเอ่อร่มไม้น่ะมันจะได้กิน น้ำกินหญ้าไหมเนี่ย ไป ถ้าเอาแบบนั้นเดี๋ยวจัดให้ มาเลย มาเลยลงกระป๋อง ไป กลับบ้าน เดี๋ยวจัดให้เอาลกๆอ่ะ เนี่ยเพื่อนๆอาหมวยเล็กเขาอยู่คนเดียวนะเหงาเลย พี่สาวไม่อยู่ เดี๋ยวดาจะจัดเอาใบไม้มาให้เขานะเพื่อนๆ กล้องจะไม่นิ่งนะคะเพื่อนๆ กล้องจะสั่นนิดนึง นี่ไปเลย เอาแบบนี้ทำแบบนี้ก็ได้จะเอาแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ไม่มีขากล้องลืมกล้องขากล้องไว้ที่ร้านหมดเลยค่ะเพื่อนๆมีกี่อันลืมไว้หมดเลย เนี่ยเอาแบบนี้เลยนะ อยากได้แบบนี้ดิฉันก็จะทำให้แบบนี้ อ่ะ อยากได้ที่นอนนิ่มๆก็ไม่บอก แหม แถมโรยด้วยกลีบกุหลาบอีกเอาไป นี่โรยด้วยกลีบกุหลาบทางเข้ามีแต่กลีบกุหลาบ เอาไปอยากอยู่แบบนี้ก็จะจัดให้นะเนี่ยเอาแบบนี้เลย ดูสิคะเพื่อนๆมาถึงมาถึงก็หิวเลยค่ะ อืม เธอหิวหรือว่ากลัว อ่านี่ข้างบนนี่ กินซะ อืม ไปไปไปที่อยู่ที่อยู่จัดให้แล้วถูกใจไหมไปเช็คสิ แบบนี้เราไม่ต้องหนีแล้วนะ เนี่ยกว้างพอไหม เนี่ยเราหาทั้งคืนเราเป็นห่วงทั้งคืนกลัวหมากัดตายกลัวรถทับตายแบบนี้ชอบไหมล่ะ <laughs> เพื่อนๆดูสิคะ ต้องบ่นหน่อยค่ะเพื่อนๆอาหมวยเนี่ยหนีเที่ยวเป็นรอบที่สองแล้วนะคะเนี่ยเกือบไม่รอดนะ ไม่รู้ว่าเขาออกได้ยังไงงงมากเพื่อนๆเนี่ยอาเฮียเรียกแล้วดาต้องไปทำงานก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆอือหือเดี๋ยวต้องเอาแตงโมมาให้เขากินซะหน่อยสงสัยจะหิวน้ำแย่เพื่อนๆ ก่อนไปก็จะขอเอาน้ำให้เขาหน่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ไปเที่ยวมานาน หิวน้ำไหม อ๋อ ยังสงบสติอารมณ์อยู่ที่นอนนุ่มๆนะทีนี้ไม่ต้องไปแล้วนะเธอ มาม่าโรยให้ด้วยกลีบกุหลาบ รองพื้นด้วยใบไม้แห้ง ที่เธอหนีไปเที่ยวน่ะ แหม บ่นไม่หยุดเลยนะ ต้องบ่นอ่ะเพื่อนๆ เราก็กลัวเนาะว่าเออไปแล้วจะอดอยาก ถ้าไปแล้วไปดีก็ไม่ว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เออ ถ้ามีคนเลี้ยงดูปูเสือ แต่ว่าเราจะต้องเอ่อแจ้งรัฐบาลก่อนนะคะเพื่อนๆว่าเรามีอาหมวยสองหมวยชื่ออะไร รับมาจากใคร เรายังไม่ได้แจ้ง เราต้องรีบแจ้งด่วนเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยดูสิคะ คอไม่ตกเนาะ โอ้หนักใจ ดีใจหรือหนักใจอะเธอ เหีย เนี่ยขอบ่นลูกสาวสองคนนี้หน่อย คิดหนีป่ะเนี่ย หนีทางไหนเอ่ย กำลังคิดหนีป่ะ หนีทางไหนเอ่ย ไปทางไหนเอ่ย แล้วมันออกทางไหนดังงงมากเลยเพื่อนๆว่าออกไปได้ยังไง ตรวจทุกซอกทุกมุมแล้วไม่มีอ่ะเพื่อนๆว่ามันจะเล็ดลอดไปได้ งงสุดๆอ่ะเพื่อนๆ เธอบอกมาม่าหน่อย ว่าเธอไปได้ยังไง บอกมันดิ แหม ดุหน่อย ดูสิคะ คอเธอไม่ตกนะคะ เวลาดุเนี่ยไม่ตกค่ะ ทำไมงอนอยู่อย่างนั้นน่ะ หมวย ฮะ แหม อะไรกันนักกันหนา สลดซะมั่งนะเธอ <laughs> ต้องบ่นให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆ ลูกสาว ไอ้นั่นก็อยู่คนเดียวทั้งคืน เนาะ พี่สาวมาแล้วนะเธอ อาหมวยใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นนักล่านักตะลอนค่ะ ตะลอนทัวร์ ตะลอนไปทั่วเพื่อนๆ ออกได้หาทางออกตลอด เออ งงชีวิตแต่ละสัตว์ ตอนนี้ส่งอาหมวยกลับที่นอนที่บ้านตัวเองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดาต้องไปรีบไปทำงานค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อกี้อาเฮียโทรมา อาเฮียต้องไปเยี่ยมพ่อค่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปเล่าให้แม่ครัวฟัง พี่ลำไซฟัง ว่าเจออาหมวยแล้วนะคะเพื่อนๆ จะอุบราชส่งไปเซอร์ไพรส์ค่ะ ก่อนไปทำงานดาขอมาเช็คพฤติกรรมของอาหมวยใหญ่อีกรอบนะคะเพื่อนๆ มาดูค่ะ ว่าเขาหิวหรือว่าเขาหาทางออกอีกรอบนะคะเพื่อนๆ <laughs> ยุ่งกับสัตว์ ยุ่งกับลูกค้า งงกับตัวเองเนี่ย ชีวิตอะไรเนี่ย ขอจอบอีกสักรอบนะ อาหมวยเล็ก สงบเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ส่วนอาหมวยใหญ่ หล่อนอยู่ที่ คลังเสบียงนะคะเพื่อนๆ คลังเสบียง จับขังบ้านดีไหมเนี่ยเพื่อนๆ ขังบ้านดีไหม หิวแล้วสิ หิวแล้ว หายไปทั้งคืนทั้งวัน บ่นต่ออีกรอบนะมามีบ่นต่ออีกรอบ แหม เนี่ยค่ะ โอ้ย ใบแมงลัก มีผึ้งมาตอมด้วยอืม กินไปสงสัยจะหิวค่ะเพื่อนๆ สงสัยหล่อนจะเดินเล่นแล้วก็อะไรล่ะ ที่ที่ลี้ภัย ดีจังเลยขอสงบสติอารมณ์อยู่ตรงนั้นก็เลยออกมาไม่ได้หิว ก็เลยขอกินเลยใช่ไหมเนี่ยอ่า ดูสิเพื่อนๆสงสัยท่านจะหิวมากค่ะ ปกติ หล่อนก็ไม่ค่อยอยากให้ถ่ายเท่าไหร่แต่ถ้านั่งอยู่กับหล่อนนานๆหล่อนก็ให้ถ่ายนะคะ เนี่ย ถ้าเข้ามาหล่อนก็จะตกใจนิดนึงแต่ว่านั่งเล่นไปนานๆเห็นความตั้งใจดีของความเป็นมิตรของเราหล่อนก็จะนะ สบายสบายเอากินเอาไม่กินละโอ้พูดบ่นมากไม่กินโอมไม่ไม่พูดละอ่ะบอกมาสิว่าหล่อนไปทางไหนประตูบ้านจะอยู่ตรงไหนประตูที่ไม่ได้รับอนุญาตอยู่ตรงไหนบอกมามามา ฮะ เพื่อนๆหาทางไปอีกละ ขังดีไหมเนี่ย ขังดีไหมบอกมา ขังดีไหมหมวย บอกมีมา ขังดีไหม นิสัยเหมือนแม่เลยเวลากินห้ามคนมาบ่น งั้นหนี ฮะ เข้ารกเข้าป่าเข้าพงเดี๋ยวมดกัดตาตายไม่รู้เรื่องเนาะ น้องสาวอยู่ตรงอ่ะหมวยเล็กกิน อ่ะ พี่สาวเธอมาแล้ว ไม่ต้องหงอยแล้วนะ เดี๋ยวดูสิครับเพื่อนๆอ่ะหมวยใหญ่เล็งเลย บอกมาม่ามาว่าออกตรงไหนหืม ประตูบ้านของเธอที่สร้างใหม่อ่ะอยู่ตรงไหน ดูสิครับเพื่อนๆ เนี่ยอาหมวยเล็ก อาหมวยเล็กก็เลยหิวเลยเนาะ ดูสิ <laughs> โอ้ยเพลินค่ะเพื่อนๆมีสวนสัตว์เล็กๆอยู่ที่บ้าน แล้วเขาเป็นอะไรต่างคนต่างอยู่เนาะเราก็ไม่กวนเขา นานๆเราก็มาเล่นกับเขามานั่งดูเขากับเพื่อนๆอืม กินผักสลัดเก่งเนาะ อืม เนี่ยเพื่อนๆดูสิคะลักษณะของสองตัวเนี่ยอาหมวยเล็กเนี่ยเขาจะอยู่แบบแบบไม่ไม่ไม่เวอร์ไม่วังนะแต่นุ่นนะคะท่านอยากจะออกไปเที่ยวเหลือเกินค่ะไม่รู้ว่าเป็นสาวขาเลาะตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แหม กระดองไปเปื้อนอะไรมาหน่อยนึงอะ ขาเลาะเหรอเธอ ขังดีไหม เฮ้ยเดี๋ยวจะจับขังก่อนดีไหมเนี่ย ขังก็ไม่เชิงนะเพื่อนๆ ขังดีไหม เพื่อนบอกได้มาสิ ดาว่าดาขังดีกว่าเพื่อนๆ ดาขังให้เขาเอาน้ำเอาสลัดไว้เขาจะได้อะไรล่ะ อยู่ติดบ้านสักหน่อยเนาะอาหมวยเล็กเขาน่ารักอันเนี้ยที่จริงบ้านบ้านที่ดาจะขังเป็นบ้านอาหมวยเล็กนะคะถ้าดาปิดประตูตันแล้วหมวยเล็กก็จะเข้านอนไม่ได้ เอาไงดีเอ่ยเพื่อนๆมันน่าทำโทษอะเพื่อนๆดูสิคะ <laughs> ที่จริงดาต้องไปทำงานนะแวะมานะมานั่งบ่นต่อเพื่อนๆต้องต้องกักบริเวณสักหน่อยแล้วเพื่อนๆในเมื่อใจของเธอไม่อยู่ที่นั่นดิฉันก็จะต้องพาคุณไปกักบริเวณสักนิดนะ โอ้อาหมวยเล็กน่ารักค่ะเพื่อนๆดูสิคะแยบแยบแยบไม่หยุดเลยนะเพื่อนเห็นไหม ดูสิคะดาเอากระถางต้นไม้มาตันทางออกเขาก่อนนะคะเพื่อนๆเห็นไหม อาหมวยใหญ่จะต้องโดนกักบริเวณหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆกักบริเวณดาก็จะเตรียมอาหารวางให้แล้วก็น้ำ นะ ข้างบนเขาออกไม่ได้แน่นอนมาเลยอาหมวยใหญ่ เพื่อนๆดูนะ ดูสิคะ มานี่ มา จะต้องโดนทำโทษรู้ไหม ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่อยู่บ้าน เข้าไปอยู่ในห้องขังเล็กๆของมาม่าก่อน ไป ไปเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆหด หดกินนั่นแหละหมดนั่นแหละก็อิ่ม แล้วมีน้ำแล้วก็ที่นอนเรียบร้อยออกไม่ได้ ไม่ต้องคิดออกนะตอนนี้อยู่ที่นี่ น้องสาวเขาก็กินค่ะ ไม่สนใจ เขาแฮปปี้กับที่เราจัดให้ทุกอย่าง เนาะ แต่พี่สาวจะชอบ <laughs> แหมบ่นให้เพื่อนฟังต่อเพื่อน อ๋อน่ารักใช่ไหมคะเนี่ยอาหมวยเล็กดาก็เลยไม่ได้ไปทำงานสักที ดูสิคะ โอ้ย กินไป กินไปเธอ อืม คงจะงงเข้าบ้านไม่ได้อะหมวยเล็กรอบนี้เปลี่ยนบ้านกันนะหมวยเล็กนะหมวยเล็กมานอนบ้านหมวยใหญ่ไปก่อนน่ะตรงนั้นน่ะ ในเมื่อเมื่ออาหมวยใหญ่เขาดื้อนักต้องให้ไปอยู่กักบริเวณสักหน่อยชอบหนีเที่ยว ให้หมวยเล็กไปนอนที่นี่แทนนะหมวยเล็กนะ กินไปก่อนไม่รู้รู้เรื่องเปล่าเพื่อนๆกินไปก่อนหมวยเล็กจะได้นอนที่นอนหมวยใหญ่ สองสองสองสาวนี่ก็แยกกันนอนนะเพื่อนๆแล้วแต่อารมณ์พวกหล่อนค่ะ บางทีพี่ใหญ่ก็ไปนอนกับน้องเล็กด้วย ตอนนี้ก็กินไป แอบดูหมวยใหญ่ต่อนะเพื่อนๆ ก่อนไปยังห่วงอยู่ค่ะ หล่อนก็กินนะคะ หล่อนก็กินค่ะ กำลังกินค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถ่ายจากมุมด้านบนนะคะ ก็จะเห็นว่าหล่อนกินนะคะเพื่อนๆ เธอกินอิ่มแล้วก็นอนนะ ไม่ต้องคิดเที่ยวเลย นะ กินแยบๆเพื่อนๆเห็นไหม อืม ดีแล้วล่ะที่กิน กินแล้วก็นอนไม่ต้องไปเที่ยวเลย ชอบเที่ยวดีนัก อ่า ทั้งกำนี้กินหมดก็น่าจะอิ่ม นะหมวย ทั้งกำนี้กินหมดก็น่าจะอิ่ม ใช่ไหมเธอ พอไหมที่ให้อ่ะ ที่จัดให้พอไหม ไปอยู่ป่าอยู่เขามาไม่ได้กินนะ หืม ไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน อดอดอยากอยาก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปบ่นเต่านะคะเพื่อนๆ <laughs> ล่าเต่าแถมบ่นเต่าค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ สู้น้องเขาไม่ได้ ดูสิคะน้องเพลินเลย น้องอะเพลินเลย เงียบเงียบ ดูสิคะ น่ารักไหม หมวยเล็กก็น่ารักอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ เขาเตื้อยๆ พี่เขาเป็นสาวขาเลาะ เออ ตลกดีครอบครัว ครอบสมาชิกใหม่ของครอบครัว สองสายพันธุ์ค่ะ สายเตื้อยกับสายเลาะ <laughs> ไปทำงานแล้วครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเพื่อนๆ ดามาถึงที่ทำงานแล้ว เมื่อคืนก็ช่วยหาเต่าทั้งคืนเลยค่ะเนี่ย
จนเมื่อย
เออจนเมื่อย ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้ถ้าไม่เจอเต่าตาย <laughs> เครียดตาย คือมันคงอดน้ำอดอดอดหญ้าตาย โดนทำโทษไปแล้วพี่ลำไส้เมื่อกี้ อาหมวยโดนทำโทษ ขังกักขังขังบริเวณกักบริเวณ
ออกทางไหน
ไม่รู้ พอไปปล่อยไว้ข้างในก็หล่อนก็มานั่งซอกหาที่ออกคือเก่าอ่ะพี่ลำไส้ ดาก็เลยต้องกักบริเวณก่อนกักให้อยู่ในบ้านตอนเนี้ย มาเล่าพี่ลำไส้ฟัง <laughs> สมน้ำหน้ามัน โอเคค่ะเพื่อนๆยังไงคลิปนี้ คลิปล่าเต่าบนเต่าจบแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ